สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้โอ๊ตพามาทำนะครับ กุ้งผัดไข่เค็ม นี่เลยส่วนผสมก็จะมีกุ้งนะครับ ไข่แดงนะครับ แล้วก็ไข่เค็มนะครับ อย่างละ 2 ใบเนาะ แล้วก็จะมีกระเทียม ต้นหอม ขึ้นฉ่าย หอมใหญ่นะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะปักหมุดไว้ให้เนาะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะแล้วนำกุ้งนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเนาะ แล้วก็นำกุ้งนะครับ ไปทอดนิดหน่อยให้เขาสุก เสร็จแล้วจะเหลือน้ำมันที่เป็นมันกุ้งไว้ อันนี้เอาพักไว้ก่อนเนาะ เสร็จแล้วเรามาทำน้ำนะครับ น้ำสำหรับปรุง ใส่ไข่แดงกับไข่เค็มลงไป แล้วก็บี้ๆ เขานะครับ ให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะครับ นำนมนะครับ นมรสจืดใส่ลงไปนะครับ เมนูนี้น้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะมันจะออกหวานอยู่แล้ว แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับ ใส่น้ำปลา น้ำมันหอยนะครับ ใส่น้ำมันหอยลงไป ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย พริกไทยนะครับ นี่เลย น้ำพริกที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ไข่ขาวที่มันมากับไข่เค็มได้นิดหน่อยเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไป กระเทียมที่เราเตรียมไว้ เสร็จแล้วตามด้วยหอมใหญ่นะครับ ผัดลงไปเลย เสร็จแล้วพริกชี้ฟ้านะครับ ตามด้วยต้นหอมนิดหน่อย เดี๋ยวเก็บไว้โรยอีกรอบหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วน้ำที่เราปรุงไว้ใส่ลงไปเลยเพื่อนๆ ทำให้สุกนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นถ้าเราทำไม่สุก พอเขาสุกแล้วเราใส่กุ้งลงไปคลุกเลยนะครับ ผัดให้เข้ากัน แล้วชิมรส เสร็จแล้วก็ตามด้วยต้นหอมนะครับ คือขึ้นฉ่ายที่เราเตรียมไว้ เสร็จแล้วเราก็เตรียมลงจานเลยครับทุกคน เป็นไงครับ น่ากินไหม ลองทำกันดูนะครับทุกคน แล้วเราก็จัดจานสวยๆ เนาะ แล้วก็ลงรูปสวยๆ ขอบคุณนะครับที่รับชมของโอ๊ตนะครับ ขอบคุณนะครับ ลองไงก็ลองทำกันดูนะครับทุกคน สวัสดีครับ